จะได้ไหม แล้วไม่นานจิตใจจะเต็มเหมือนเดิมปรบมือให้กับน้องแอมเลยครับ พี่แอมเนี่ยโอ้โหเรียกน้องแอมเนาะจะได้ไม่ง่วงไง ผมให้ฟังเพลงนี้ทำไมครับ ให้ฟังเพลงนี้ทำไมครับพี่ต้น
ก็เปลี่ยนตัวเองไง
โอ้โหนี่นี่ไม่ต้องพูดเลยนะเนี่ยพูดแล้วเข้าใจเลยเหรอให้เปลี่ยนตัวเองเหรอให้เปลี่ยนตัวเองนะพี่เอว่าไงครับ ให้เปลี่ยนตัวเองเหรออ๋อ ฟังปุ๊บเราคิดว่าเราอยากเปลี่ยนตัวเองเลยไหม โอ้อยากนะ <laughs> เคยฟังเพลงนี้มั้งยังครับ แล้วฟังตอนนั้นอยากเปลี่ยนตัวเองไหม ไม่อยากนะ <laughs> โอ้ฟังนี่อยากผมนั่งฟังเพลงนี้ตอนนั่งบนรถเมล์แล้วก็เปิด ไม่รู้เปิดอะไรอยู่ดีมันโผล่ขึ้นมา ครึ่งหนึ่งของแล้วฝนตกด้วยครึ่งหนึ่งของชีวิตที่กำลังหายไปหาลูกค้ามันขายไม่ได้นะเครียดใช่ไหมเลยแล้วก็เปิดเพลงแล้วมันดันไปพอดีเลย โหต่อให้นอนเสียดายไปจนตายก็เท่านั้นเหลืออีกครึ่งชีวิตแล้ววันนั้นไปฟังวิทยากรก็พูดถึงคนอายุประมาณเจ็ดสิบตายกูสามห้าครึ่งชีวิตแล้วเนี่ย แสดงว่าหลังจากวันนี้เนี่ยตั้งแต่ผมเกิดมาเนี่ยเลือกเกิดไม่ได้จริงไหม เรียนก็เลือกเรียนไม่ได้ต้องเรียนให้มันครบถามว่าปริญญาจริงเลือกได้ไหมเอาจริงๆสมัยนั้นน่ะพี่บูล
เลือกได้
เราต้องเอ็นทรานจริงๆเราเลือกได้ไหม
ได้ แต่ไม่รู้จะเลือกอะไร
จริงๆเราเลือกไม่ได้นะครับเพราะเราต้องเอ็นทรานไง เอ็นทรานถามจริงตอนยุคผมยุคนี้จะเหมือนกันเลือกได้จริงไหมครับ คณะแต่ละคณะเนี่ยต้องดูคะแนนว่าหัวเราไหวถึงไหนทำให้ผมเรียนถาปัตย์ขอนแก่นรู้ไหมเพราะตอนนั้นคะแนนถาปัตย์ขอนแก่นต่ำที่สุดในขบวนขาปัตย์ทั้งหมด เลือกได้ไหมครับ เลือกไม่ได้ไปเรียนแล้วปีแรก ไม่ชอบ ออกได้ไหมครับ ถ้าออกต้องมาเอ็นใหม่แล้วเป็น แล้วคิดว่าจะเอ็นติดใช่ไหมครับ ถูกไหมครับ
รันทด
เพื่อนผมโอ้โหนั่งอ่านหนังสือเลยตั้งแต่ตอนปีหนึ่งเอ้ยแม่เดี๋ยวจะออกสอบใหม่สอบใหม่เริ่มเทอมสองเอ้าไม่เห็นอ่านหนังสือแล้วอ่ะไม่เอาแล้วล่ะขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจเรียนรอบสองแสดงว่าตั้งแต่ผมเกิดมาจนผมเรียนมหาลัยจนจบอ่ะห้าปีนะครับสถาปัตย์อ่ะ ต้องทนเรียนห้าปีอ่ะทั้งที่ไม่ชอบอ่ะ จบออกมาต้องเป็นอะไรครับ
สถาปนิก
สถาปนิกก็มันไม่ชอบอยู่แล้วแล้วทำไหม ไม่ทำ แต่ตกงานอ่ะเลือกไม่ได้อีก นั่งเลี้ยงหลานจนโตอ่ะนั่งเลี้ยงหลานอยู่ปีหนึ่งอ่ะเปิดเนอร์เซอรี่เลี้ยงหลานแม่บอกไม่ไหวแล้วดูหน้าตาต่างคนต่างไม่ไหวนะสงสัยเฮียคงจะอ๋อตอนนั้นเฮียยังยังไม่มา เฮ้ยสงสัยจะไม่ไหวต่างคนต่างไม่ไหวอ่ะไปทำงานเถอะ เราคิดในใจเลยสวัสดีครับสวัสดีครับ ถ้าเราไม่เริ่มทำงานลำบากแน่เลยสุดท้ายเพื่อน message มาผ่านอีเมล เฮ้ยมีงานบนดอยเป็นสถาปนิกบนดอย ไม่มีน้ำไม่มีไฟเงินเดือนหกพันไปไหมครับ
ไป
โอ้โหจิตโอ้โหติดมาโอ้โห ไม่ไม่ได้ดูว่าหกพันนี่เลี้ยงแม่ได้ป่ะนะโอ้โหไม่มีน้ำไม่มีไฟ นี่มันประเทศในสวรรค์เราเลยนะเนี่ยไปเลยครับไปเป็นสถาปนิกบนดอยเลย ไปเป็นสถาปนิกโอ้โหชี้ให้มงมันขุดเสาเอ้ยที่ตรงนี้ตรงนี้สร้างสะพานผมไปนั่งดูเนี่ยโอ้โหสะพานถ้าเขาลูกนี้กับเขาลูกนี้มีสะพานเชื่อมกันนะสวยเลย โอ้ยมงมันเข้าไปในป่าลึกไปเอาไม้ยาวหกเจ็ดวา ไปหาเพื่อมาให้ทำสะพานนั้นแล้วเชื่อไหมสะพานนั้นไม่เคยมีใครเดินเลย เพราะไม่มีใครกล้าเดินไงมันสูงจัดมีผมคนเดียววิ่งไปตรงเย็นๆมานั่งอยู่กลางสะพานแล้วโอ้ยภูมิใจจริงๆเลย สุดท้ายอยู่ที่ปีกว่า ออกครับ เพราะว่ามันไม่ชอบอะไปออกแบบนั่งเขียนแบบคิดในใจมันเขียนอะไรวะเนี่ยออกมาบอกที่คนบนดอยแล้วผมจะไปเป็นดาราแล้ว แต่ก่อนเนี่ยที่พูดตรงๆนะที่เรียนถาปัตย์เนี่ยพอเห็นพี่ๆถาปัตย์เขาพี่ตาปัญญาอย่างเงี้ยนะพี่ทุกคนเป็นซูโม่ใช่ไหมเราอยากเรียนเราคิดแค่นั้นแหละ คิดว่าอยากเป็นดารามันไม่ได้เป็นเลยอ่ะสุดท้ายพอออกบนดอยมานะไปทำอะไรรู้ไหมไปสมัครไอ้นี่เลยใครอยากเป็นดาราบอกผมนะ เขาเรียกว่าซูเปอร์โมเดลอะโมเดลอะโมเดลลิ่งอะ ไปสมัครสามร้อยห้าร้อยถ่ายรูปไป เอ สี่ โปสการ์ดไปส่งเขาแล้วนั้นผมยาวต้องไว้ผมยาวไว้อย่าอย่าตัดนะเดี๋ยวเป็น character แล้วไปนั่งกับคนอื่นเขานี่จบปริญญานะครับห้าปีนะอยากเป็นดาราไปเดินอยู่เนี่ยตามสี่แยกอโศกเนี่ยเดินไปเดินมา เดินไปเดินมามันโฆษณาอะไรวะ โฆษณายาสระผมเลยไม่รู้อะ ได้สามร้อยเดินไปเดินมา ไปถ่ายรูปถ่ายถ่ายหนังกับภูริอ่ะ โหนี่ยืนฉี่ข้างภูริเลยนะเนี่ย โอ้โห ภูรินี่เขาผ่องมากเลยนะ คือเราเป็นเอ็กซ์ต้าก็คือตัวประกอบแหละห้ามอยู่ใกล้ๆเขานะครับ ไม่ได้นะครับโดนปรับ ไปเป็นเอ็กซ์ต้าอยู่พักหนึ่งชีวิตดาราสงสัยจะไม่ work เลยว่ะดูท่าทางแล้ว สุดท้ายต้องไงรู้ไหม กลับมาหางาน พอแม่บอกว่าแต่แม่ไม่เคยพูดเลยนะ แม่ก็บอกกินข้าวยังลูกทุกวันนี้ยังถามอยู่กินข้าวยังลูกถามแค่เนี้ย แกไม่ได้สนใจว่าเราจะมีงานทำหรือไม่มีงานทำนะแต่เราไม่ได้ว่ะต้องหางานทำสุดท้ายจุดเปลี่ยนอยู่ไหนไหมครับผมเนี่ยไป casting หนังเรื่องนึงจะไปญี่ปุ่นด้วยตอนนี้อาจจะไม่รู้เลยนะ มันแบบมันเหมือนกับไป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 ทำที่ญี่ปุ่นนะ เรารู้ว่าเราแสดงดีนะโอ้โหปั๊บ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  แต่ตอนเขียนใบสมัครมันได้เขียนว่าอะไรรู้ไหม แล้วคุณจะมาซ้อมได้วันไหน ไอช่วงระหว่างนั้นนะเราเดินไปสมัครโครงการชุบชีวิตธุรกิจไทยไว้ทุกคนอาจจะพอรู้จัก สมัยยุคท่านนายกเก่าอ่ะเปิดชุบชีวิตธุรกิจไทยคือให้ เอส เอ็ม อี สมัยก่อนอ่ะ มีที่ปรึกษา ให้เดือนละหมื่น โอ้โหเราก็ตกงานมานานเนาะ ไปสมัครแล้วแล้วมันดัน มันดันจะได้ไง แต่ไอ้ญี่ปุ่นเราก็อยากไปสุดท้ายเราเลยลงในใบสมัครที่เขาขอว่าถ้าคุณได้คุณจะมาซ้อมให้เราได้เมื่อไหร่ เราเขียนว่าอะไรครับ เสาร์อาทิตย์ เป็นไงถ้าคุณ <laughs> คือเป็นนักแสดงแต่มาซ้อมได้แค่เสาร์อาทิตย์เอาไหมครับ
ไม่เอา
ไม่เอา ผมว่าเส้นทางมันเปลี่ยนตั้งแต่ตอนนั้นนะถ้าผมไม่ได้มาเส้นนั้นผมอาจจะไป เป็นนางเอกนักนักหนัง เอ วี แล้วก็เลยเนี่ยนะครับ สุดท้ายก็เลยต้องมาใส่สูทคุณนึกภาพนะตั้งแต่ผมเรียนจนจบมาเนี่ยอยู่บนดอยผมไม่เคยใส่สูทนะครับบางคนยังทักคิดว่าเป็นมงอ่ะ ถูกไหม กำลังไปเสิร์ฟเขาบอกอุ้ยทำไมคุณพูดชัดจังเลยอ่ะโอ้โหดีดิเขาคิดว่าผมเป็นมงอ่ะ สุดท้ายต้องมาใส่สูทผูกไท ไปเป็นลูกจ้างกับพูดตรงไปเป็นลูกจ้างเขาได้ประมาณ สองสาม เดือน นะครับได้เดือนละหมื่นเราก็ดีใจเนาะ เพื่อนมาอีกแล้วเฮ้ยบริษัทนี้เขาต้องการจะรับผู้ช่วยที่ปรึกษา ไปทำอะไรรู้ไหมระบบ ไอ เอส โอ คุณนึกถึงภาพสาวนิกคนหนึ่งอะ มันไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะแล้วมันก็ไปรู้ไหมผมไปเป็นหมื่นหนึ่งมันทำอะไรรู้ป่ะนั่งซีล็อก รู้หมดอะกระดาษติดตรงไหนตรงไหนที่เปิดร้านซีล็อกได้เลยกระดาษติดตรงไหนต้องแงะตรงไหนต้องเดินดั้มตรงไหนอะ ถูกไหมครับ แต่พอย้อนกลับไปนะเนี่ยสตีฟจ็อบส์เคยพูดครั้งหนึ่งจำได้ไหม ไอสิ่งที่เราเรียนมาตั้งแต่ที่เราเป็นน่ะ มันมีเหตุผลมาจนถึงทุกวันนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูเพราะอะไรหลังจากที่ทำเสร็จปุ๊บ สุดท้ายครับไปเป็นที่ปรึกษาไอเราเป็นคนก๊อปปี้เก่งอ่ะ อาจารย์ก็พูดเลย ระบบ ไอ เอส โอ นู่นนี่นั่นนะพี่ต้นนะเราจำได้เลย จากเงินเดือนเนี่ยหมื่นหนึ่งไอ้มนเข้าไป เก้าพัน ความสามารถไม่เท่าผมไม่เจอกันไม่ คือผมพูดผมฟังปุ๊บผมพูดได้เลยอ่ะ เขาคิดโรงงานอ่ะวันละหมื่นนะครับ ที่เขาไปพูดพูดอย่างเงี้ย แล้วผมก็ไปฟังเขาแล้วผมไปพูดได้เลยอ่ะถ้าว่าต่อไปเขาก็แยกตัวผมออกไปได้อีกวันละหมื่นถูกไหมครับเขาให้เงินเดือนผมเท่าไหร่นะครับหนึ่งหมื่นเหมือนกัน เขาไปพูดเนี่ยเขาคิดลูกค้าวันละหมื่น
อืม
เขาให้ค่าตัวผมเดือนละ
หมื่น
หนึ่งหมื่นบาทโอ้โหเป็นไงครับ
คุ้มมาก
แต่เราก็ไม่เป็นไรเราไม่ถ้าเราไม่คนไม่คนไม่คิดเรื่องเงินจริงๆขอให้มีงานทำอ่ะแล้วทำอยู่ไหนรู้ไหมบ้านอยู่ปากน้ำไปทำอยู่ซอยมหาดไทย
อืม
นั่งหนึ่งสี่ห้าตุเลงตุเลงไปอย่างข้ามไปโคราชพี่ดาพี่แดงสามชั่วโมงอ่ะไปกลับหกชั่วโมงนะครับทนทำมาได้สองปี เทพบุตรผมก็โผล่มา เฮียวัดโทรมาเลย เฮ้ยบุญทำอะไรอยู่วะเดี๋ยวงี้งี้งี้ก็ไปฟังแต่ตอนนั้นเฮียทำยูนิลิเวอร์อยู่ ไอเราก็งงเลยคิดว่าไปฟังยูนิลิเวอร์ พอไปถึงเฮ้ยทุกคนทำไมใส่สูทลายสก๊อตกันหมดวะอารีแอนใส่สูทลายสก๊อตแต่ก่อนอะ ใช่ปะใส่สูทลายสก๊อตกันหมดเลย ไองาน Join Together อะ เฮ้ยไม่ทำไมยูนิลิเวอร์มันเปลี่ยนสูทมันเลยวะเนี่ย คุณอ๋องเดินมาเลยคุณอ๋องเดินมาเลยพี่ซุปเหรอคะตอนนั้นเขายังผอมอยู่ พี่ซุปเหรอคะนี่เนี่ยจากพี่วัดเหรอคะอะไรเงี้ยแล้วก็ไปฟัง คุณรู้ไหมว่า อันนี้ผมจะบอกอะไรให้นะ คนเรานะ บางทีอาจจะไม่ได้เปลี่ยนด้วยตัวเองนะ มันอาจจะเปลี่ยนด้วยบรรยากาศอ่ะก็ไปนั่งฟังคิดในใจไม่ได้ไม่ได้กินกูหรอกไม่ได้กินกูหรอกไม่ได้กินกูหรอก เพราะว่าไม่ได้เป็นคนคิดเรื่องเงินเลยอ่ะ ก็ไปปรบมือให้เขาฟังไปเจอวิทยากรก็พูด พูดไม่รู้เรื่อง เหมือนกับว่าเป็นออกบ้านๆแม่บ้านหน่อยอ่ะแต่ขายเก่งว่ะ เราก็ไม่เคยคิดเรื่องขายชอบมีคนบอกว่าเราไม่ชอบเป็นคนไม่ชอบงานขายอ่ะ ไอ้นี่ก็ไม่ชอบงานขายแล้วมันมาขายได้ไงแล้วขายได้เยอะด้วยแต่ตอนนั้นเราคิดว่าอะไรรู้ไหม เขาบอกว่าคุณจะเปลี่ยนแปลงคุณจะเปลี่ยนแปลงคุณจะเปลี่ยนแปลงก็ต่อเมื่อคุณมีแผลมาแล้ว ตอนนั้นที่ทำงานเริ่มมีปัญหาแล้ว ปัญหาว่าอะไรครับ ไม่ค่อยชอบระบบงาน คือผมเป็น consult ได้แล้วนะไปตรวจโรงงานได้นะจากค่าตัวหมื่นหนึ่งเป็นหมื่นห้านะครับไอ้มนก็ยังได้หมื่นสามเหมือนเดิมเพราะว่าความสามารถไม่เท่ากัน ผมก็ไปตรวจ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  เขาเพิ่มผมหมื่นห้ารู้ไหมแต่ว่ามันมีเคสตอนนั้นพ่อไอ้มนเสีย พ่อไอ้มนเสีย เราแบบว่า สุดท้ายเนี่ยคืออิสลามเนี่ยมันต้องวันหนึ่งเราต้อง
อ่าเรียบร้อยใช่วันหนึ่งเรียบร้อย
ไปเลยใช่ไหม แต่จริงเขาก็มีพระคุณกับเรานะอาจารย์คนนี้ที่เป็นเจ้าของอะเขาเรียกตัวไอ้มนกลับมา วันนั้นอะ